สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผม ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Aun Crypto Money นะครับ วันนี้ผมก็มี เว็บขุดมาฝากนะครับผม เว็บนี้เลือกขุดได้34สกุลนะครับ สายฟรีมาร่วมพิสูจน์กันนะครับผม มาขุดทิ้งไว้มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่หาเว็บขุดเว็บเคลมอยู่ก็มาเลื่อนดูได้เลยนะครับผม ผมลงไว้ค่อนข้างเยอะนะครับ ส่วนเว็บขุดที่ผมลง ผมจะมาอัปเดตการถอนเมื่อถึงยอดถอนให้ดูนะครับ ก่อนอื่นเลยผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามผมเรื่อยมานะครับผม ก็ขอบคุณสมาชิกใหม่ด้วยนะครับที่มา ติดตามนะครับ ก่อนไปดูวิธีการสมัครผมก็ขอเพื่อนๆคนละ1ไลค์1แชร์นะครับผม ผมจะได้มีกำลังใจนะครับ แต่ช่วงนี้ผมจะลง มาลงค่อนข้างช้าหน่อยนะครับ ก็ยุ่งกับการบวชอยู่นะครับผม เดี๋ยวไปดูวิธีการสมัครกันเลยครับผม พอเพื่อนๆคลิกลิงก์มาแล้วเพื่อนๆจะเจอหน้าตานี้นะครับผมหน้าตาประมาณนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆกดไปที่ลงทะเบียนในส่วนของตรงนี้ได้เลยนะครับผม กดลงทะเบียนไปเลยนะครับ ผมก็ขออภัยสักครู่นะครับผมเน็ต ก็ค่อนข้างช้านะครับ เดี๋ยวผมจะตัดตอนที่มันอยู่หน้าลงทะเบียนเลยนะครับผม พอเพื่อนๆกดลงทะเบียนมาแล้วก็จะเจอหน้านี้นะครับให้เพื่อนๆใส่ชื่อผู้ใช้นะครับผม ใส่อีเมล ส่วน2ช่องนี้จะเป็นรหัสผ่านของเพื่อนๆนะครับใส่เหมือนกันนะครับผม จากนั้นก็ให้เพื่อนๆกด reCAPTCHA นะครับผมกด reCAPTCHA ตัวนี้นะครับแล้วก็กดติ๊กถูกตรงนี้นะครับผม กดติ๊กถูกไปนะครับแล้วก็กดลงชื่อได้เลยนะครับผม วิธีการสมัครก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกัน ข้างในนะครับผมขออนุญาต เข้าสู่ระบบสักครู่นะครับผม พอเพื่อนๆเข้าสู่ระบบมาแล้วเพื่อนๆจะเจอหน้านี้นะครับผม ก็ให้เพื่อนๆเลือกได้เลยนะครับ34สกุลนะครับผม <laughs> ประมาณนี้นะครับ32หรือ34นี่นะครับผม ให้เพื่อนๆเลือกขุดได้เลยนะครับว่าเพื่อนๆจะขุดเหรียญไหนส่วนตัวผมก็ขุด Litecoin ไว้นะครับผม วิธีการเปิดขุดก็ให้เพื่อนๆกดตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่นะครับการขุดนะครับผม ก็ให้เพื่อนๆกดเปิดขุดได้เลยนะครับ เว็บนี้ก็เพิ่งเปิดได้2วันนะครับผม2-3 วันประมาณนี้นะครับ ก็ให้สายฟรีรีบๆมาเปิดขุดกันนะครับผม วิธีการเพิ่มแรงขุดสายฟรีนะครับ ก็ให้เพื่อนๆกดมาที่3แถบด้านบนซ้ายมือนะครับ จากนั้นก็กดคำว่าแลกเปลี่ยนนะครับผม กดคำว่าแลกเปลี่ยนไปนะครับ ก็ขออภัยสักครู่นะครับผม เน็ตค่อนข้างช้านะครับ จากนั้นให้เพื่อนๆเลือกสกุลนะครับผม เลือกสกุลที่เพื่อนๆขุดไว้นะครับผมก็ขุด ในส่วนของตัว Litecoin ไว้นะครับผม จากนั้นก็ มันจะขึ้นตรงนี้นะครับให้เพื่อนๆกดตรงนี้นะครับผม นี่นะครับ กดเปลี่ยนเป็นขาวนะครับผม นี่นะครับ จากนั้นก็ให้เพื่อนกดแลกเปลี่ยนได้เลยนะครับ วิธีการเพิ่มแรงขุดนะครับผมเดี๋ยวผมจะกดให้ดูไปได้กดให้ดูไปเลยนะครับ สักครู่นะครับผม นี่นะครับผม ขอรีหน้าจอสักครู่นะครับผม นี่นะครับการแลกเปลี่ยนเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับผม แลกเปลี่ยนเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ประวัติศาสตร์นะครับผม นี่นะครับที่ผมแลกเปลี่ยนไปนะครับ ผมแลกเปลี่ยนที่ผมขุดไปนะครับผม แลกเปลี่ยนเป็นขาวนะครับ ผมแลกเปลี่ยนไป 60,000 นะครับผม 60,000 ไลท์โตชินะครับจะได้อยู่ 0.261 นะครับผม 0.261 นะครับก็ประมาณนี้นะครับผม วิธีการเชิญเพื่อนนะครับให้เพื่อนๆกดเข้ามาที่โปรโมชั่นนะครับกดคำว่าโปรโมชั่นนะครับผม กดเข้าไปเลยนะครับผม พอเพื่อนๆกดเข้ามาก็ให้เพื่อนๆคัดลอกในส่วนของตรงนี้ได้เลยนะครับ กดคัดลอกไปได้เลยนะครับผม คัดลอก ไปเชิญเพื่อนได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับวิธีการถอนนะครับผมก็ให้เพื่อนๆมากดในส่วนของถอนตรงนี้ได้เลยนะครับหรือภาษาอังกฤษก็ withdraw นะครับผมกดเข้าไปนะครับ เน็ตผมก็ค่อนข้างช้านะครับพอวัดอยู่ติดเข่านะครับผม <laughs> ขนาดเล่น Wi-Fi ยังไม่ค่อยมีสัญญาณนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดมาตอนที่ว่ามันไปอยู่หน้าถอนนะครับผม นี่นะครับผม เพื่อนๆขุดเหรียญไหนไว้นะครับ ก็มาเลื่อนดูได้เลยนะครับผม มาเลื่อนดูขั้นต่ำได้เลยนะครับขั้นต่ำของ Bitcoin นะครับผม จะอยู่ที่ 0.001 นะครับผม 0.001 ซาโตชินะครับ Litecoin ก็จะอยู่ที่ 0.2 ไลโตชินะครับผม เพื่อนๆจะถอนเพื่อนๆก็ เมื่อถึงยอดถอนนะครับให้เพื่อนๆไปคัดลอกที่อยู่กระเป๋ามาใส่ในส่วนของช่องนี้นะครับผม กระเป๋าไหนก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็น SatangPro Bitkub Coinbase ก็ ทุกๆกระเป๋านะครับที่รับรองเหรียญ ที่เราจะถอนนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ วิธีการทำงานวิธีการถอนสำหรับเว็บนี้นะครับผม เว็บนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะเพิ่มแรงขุดก็กดไปที่แลกเปลี่ยน ตรงนี้ได้เลยนะครับผม นี่นะครับผม สมัครใหม่เขาก็จะให้เราอยู่ที่100 GHz นะครับผม เราสามารถมาเพิ่มแรงขุดจากที่เราขุดได้นะครับ เราเอาที่เราขุด ไว้ไปเพิ่มแรงขุดได้นะครับผม ก็มาขุดกันครับสายฟรี ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับผมถอนได้ไม่ได้ผมจะมาอัปเดตการถอนให้เพื่อนๆดูนะครับ สำหรับเว็บนี้นะครับผม ก่อนจากลาผมก็ขอเพื่อนๆคนละ1ไลค์1แชร์นะครับจะได้มีกำลังใจนะครับผม ผมจะมาลงคลิปให้เพื่อนๆทุกวันนะครับผม ผมพยายามจะมาลงให้ทุกวันนะ ผมก็ไม่ค่อยสะดวกนะครับช่วงนี้นะครับ เพราะว่าบนวัด ก็ไม่ค่อยมีสัญญาณนะครับผม ขนาดเล่น Wi-Fi ยังไม่ค่อยมีสัญญาณนะครับมันอยู่ติดเขานะครับผม ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่แต่ผมจะ หาเว็บมาทำคลิปให้ทุกวันนะครับ รอติดตามกันได้เลยนะครับผม สำหรับสายฟรีก็มาขุดทิ้งไว้ครับ วันนี้ผมก็ขอลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับผม